บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติ กัปปิวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจวัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะ อรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขเจตุนังสุทธาวะสายิกานังเทวนาเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจวมเตหิ ภิกขุสเตหิสเปเหวะรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกามยามะอุปสังคมิตวะภควันโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขเทวตาเสยยถาปิ นามะภะระวาปุริโสสมัชชิตังวาปะ หังปะเสยเยยะภาษาทิตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมคตาอคะตัมมะหิอิมังตัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิ ตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีคันตละภิกขโวสมาขหังสุจิตตะอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตา นิขะเหตวาอินทริยานิคะขันติปัญ ชิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอิทธขีลังโอหัจจมะเมชาเตเตรันติ สุทธาวิมาราจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปริภูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะสัน ภิกเวทาสัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกเวอเหสงอตีตนะมันตานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอเอตปะมะระมะเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเย ปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันตานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปะมะระเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเจสุสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิ กะโรถะภวิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสุสภควาเอตทมโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา ปะหะหิตา ปูถุ สีหาวะราลีนา โลมะสังผา อิภิสัมพุโน โอทะตะมะนาสา สุทธาวิปปะสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจสเต ยัตวาวาเน กปิลวัฏฐเป ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สรเน ระเต